สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Honda Jazz ราคา นุกนิกนุกนิก กรุบกริบกรุบกริบ 125,000 บาท เอาสดอย่างเดียวนะฮะ สดอย่างเดียวรถก็ต่อหลักพัน ต่อก็ลดให้หลักพันแล้วกัน นะครับ เป็นล้อแม็กมันสีแดง ไฟโครมดำ มีท่อให้ แต่งนิดๆจัดทรงหน่อยๆ มีเบาะซิ่งให้ <coughs> มีเบาะซิ่งให้หนึ่งคู่ นะฮะ หนึ่งคู่ IDSI ไมล์ 180,000เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อก นะครับ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อก เบาะหลังเดิมๆนะครับเบาะหลังเดิมๆแดง สีแดงแรงฤทธิ์125,000 บาท สายสดเท่านั้นจัดไฟแนนซ์ไม่ได้ครับ ไฟแนนซ์ไม่รับแล้ว นะครับ ขอ คนที่ มีเงินสดอย่างเดียวนะฮะ เครื่องนิ่งครับ IDSI นี่ตาร์ทอยู่นะ ตาร์ทอยู่นะ ฝาปิดปัดน้ำฝนหายเดี๋ยวหาซื้อให้ เครื่องนิ่งมากเลย IDSI IDSI สีแดงแรงฤทธิ์129,000 บาท เอาไปขับ กินลมชมวิวกัน 125,000 บาทนะครับ IDSI 1.5 1.5 ดูหน้าซ้าย เบาะก็แดง เบาะไม่แท้นะครับ ไม่ต้องถามแอดมินนะครับ เบาะปลอมนะครับ เบาะแท้ก็ ผมคงถอดกินไปแล้วล่ะ เบาะแท้ก็ไม่ไหว เบาะแท้ก็ ผมถอดรับประทานไปแล้ว <coughs> ถอดรับประทานไปแล้ว <coughs> เป็นฮาร์ดแบ็ก5ประตูนะครับ เบาะพับเรียบได้นะครับ เก็บสัมภาระดี สีแดงแรงฤทธิ์ 9310หวยออกแน่นอน ขายสดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะครับ ปิดกั้นเหลือเกิน ปิดกั้นเหลือเกิน ลองยิงไปแล้วเงียบปิด ปิดกั้นยากจริงๆ <coughs> คุณมาร์คซักเกอร์เบิร์ก TikTok Facebook นี่ TikTok แรกๆนี่ของผมดูเป็นแสน 200,000 ทุกวันนี้ไม่ถึง 5,000 <coughs> ไม่รู้จะรวยไปถึงไหน ยอมจริงๆสดเท่านั้น 125,000 บาท ปี04 1.5 IDSI นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ไปตามด้วย ก็ต้องออกทางสื่อทางนี้ทางเดียว ไม่งั้นก็ออกทางไหนก็ไม่ได้ นะครับรถสภาพพร้อมใช้เอกสารพร้อมโอนนะครับ รถโอนได้ถูกต้องตามกฎหมายรถทุกคันเราบังคับที่ขนส่งเลยไปจ่ายตังค์กันที่ขนส่งนะครับไม่ให้ชุดโอนลอยนะครับรถเราทุกคันบังคับโอน บังคับตรวจสภาพ บังคับต่อภาษีบังคับทุกอย่างให้มันถูกต้องตามกฎหมายครับเพราะว่าปีหนึ่งเราขาย <coughs> ก็ขี้เกียจปวดหัวนะครับขี้เกียจตาม นะครับ <coughs> เอกสารพร้อมโอนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามระวังมิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพมันก็ <coughs> อย่างนี้ผมตั้ง125,000ใช่ป่ะมิจฉาชีพมันก็จะเอารูปที่แบบ เหมือนแบบนี้เลยรูปถ่ายเหมือนกัน location เหมือนกัน background เหมือนกันมันก็จะไปลงขายแสน หรือว่า 9,500 ไอ้ 95,000 พวกคุณก็เห็นแล้วล่ะว่าเอ้ยไอ้เจ้านู้นทำไมขาย125,000มี 3-4 เจ้าขาย125,000หมดเลยแล้วทำไมคุณขาย 95,000ล่ะ อ้าวนะผมก็ไปซื้อข้าวคน 95,000สิเพราะว่าผมฉลาด ปากเข้าให้หงายท้องเลยมึงฉลาดดีนัก ไอ้สลัด แล้วก็โทรมาหาผมนะ ว่านายคนนี้ <coughs> นายคนนี้ทำงานกับคุณหรือเปล่าอ้าวทำไมเหรอพี่ผมจองเขาไปแล้วเขาไม่รับสายผมเลย ฉันจองไปแล้วเขาไม่รับสายหนูเลยค่ะ ก็อวดฉลาดอ่ะเห็นทั้งเห็นอยู่ ลูกค้าคนอื่นก็พูดนะเอ๊ะทำไมคุณเซลล์เยอะจังแต่มีเจ้าหนึ่งนะขาย 95,000 เอง สมมตินะฮะแต่เรื่องจริง คันนี้เนี่ยไม่ได้ขาย 95,000 ขาย 125,000นะฮะแต่พวกคุณแบบบางคนน่ะฉลาดอุ้ยไปซื้อของถูกสิมันขาย129มันขาย 125,000 บาทจะไปซื้อมันทำไมเราก็ซื้อ 59,000 95,000สิน้องเอาเบอร์บัญชีมาเดี๋ยวพี่โอนจองไปจองเท่าไหร่ครับ 5,000 ครับพี่ หงายท้องไปเลย สลัดผักไปเลยนะฮะมิจฉาชีพครับของเราเนี่ยจองแค่ 2,000 บาท สะใจไหม